เรามักจะพูดถึงวันคริสต์มาสในการประสูติของพระเยซูคริสต์แต่เรามักจะลืมว่าการประสูติของพระเยซูคริสต์นั้นมีเงื่อนไขหนึ่งคือการที่ พระบุตรของพระเจ้าที่มาบังเกิดบนโลก ในสภาพร่างกายที่มีความเจ็บปวดได้ทุกข์ทรมานได้นั้น บั้นปลายของพระองค์คือการถูกตรึงบนกางเขน คำถามนี้ผมถามตัวเองเสมอว่า ในฐานะคุณพ่อหากยาดา จะต้องทำอะไรแบบนี้จะต้องเสียสละอะไรแบบนี้ และผมเองจะต้องเป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องให้ความร่วมมือการเสียสละนั้น ผมคิดว่าผมไม่สามารถที่จะให้ลูกของผมเจ็บ หรือทุกข์ทรมานเพื่อคนบาปได้
My Christmas ยี่สิบห้า วัน กับหลากหลายเรื่องราว สู่ความหมาย ของวัน คริสต์มาส
ข้ามองเห็นแสงแดด ตื่นโดยพระเมตตา ประทานลมพัดมาให้หายใจ วันนี้ ข้ายังอยู่พระองค์ไม่เคยหลับ อุ่นใจเมื่อได้รู้ ทุกวันทุกฤดู ทรงคุ้มครองป้องกัน ไม่ห่างไกล ต่อให้ทุกอย่าง รอบรอบตัว จะน่ากลัวสักแค่ไหน ข้าจะไว้ใจ พระผู้ไถ่ที่ไม่มี วันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระสัญญา มีว่า นานเท่าไร พระเมตตาและพระคุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน พระหัตถ์ของพระองค์ จะทรงยึดข้าไว้ ทรงเป็นที่ลี้ภัยข้าพึ่งใน พระเจ้าผู้เมตตา ให้ข้าไม่เคยขาด ประทานฉันเวลา ถ้อยคำพระสัญญาคือรู้ว่าจะเป็น จริงเสมอ ต่อให้ทุกอย่างรอบรอบตัวฉันน่ากลัวสักแค่ไหน ข้าจะไว้ใจ พระผู้ไถ่ที่ไม่มี วันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระสัญญา ไม่ว่า นานเท่าไร พระเมตตาและพระคุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน เพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระสัญญา ไม่ว่านานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน ความรักพระองค์ไม่สิ้นสุดความสัตย์ซื่อพระองค์มันคงอยู่ตลอดไป ข้าเชื่อวางใจ พระ องค์
ขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าเย้ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับพี่เต๊ะศตวรรษนะครับ ใครครับ
ค่ะแจ็คกี้ค่ะภรรยาพี่เตค่ะ
แล้วก็น้องยาดานะครับสำหรับคริสต์มาสของเราปีนี้ก็เป็นคริสต์มาสที่พิเศษกว่าปกตินะครับพิเศษไงครับนี่ครับมีเจ้าตัวเล็กจำปีที่แล้วได้ไหม ไปดูภาพเมื่อปีที่แล้วครับพระเจ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้มองว่าคนคนหนึ่งไม่สามารถจะเริ่มต้นใหม่ได้ และพระเจ้าก็ เปลี่ยนชีวิตของผม อีกไม่กี่วันนะฮะก็ ผมก็จะเป็นคุณพ่อแล้วนะฮะ จากคนที่เคยหมดหวังกับความรักเพราะว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาก่อนวันนี้พระเจ้าก็มอบภรรยาที่แสนดีให้กับผมแล้วก็ ผมอยากบอกว่า เราทุกคนผิดพลาดได้ แต่เมื่อเราผิดพลาดเราล้มลง ให้เราบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้า ผมอยากเริ่มต้นใหม่ ชุบอ่าตัดภาพมาปีนี้นะฮะ <laughs> ปีนั้นบอกว่าใกล้จะคลอดแล้วนะฮะปีนี้มาแล้วน้องยาดานะครับก็สำหรับคริสต์มาสของผมนะครับผมคิดว่า แต่ละปีพระเจ้าก็เปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ที่แตกต่างกันไป ปีที่แล้วผมได้เรียนรู้สองอย่าง ในช่วงปลายปีหลายท่านก็ทราบดีว่าผมกำลังจะจะเป็นคุณพ่อนะครับแต่ถามว่าโมเมนต์การเป็นคุณพ่อตอนนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมเพราะว่า ก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งปีย้อนกลับไปดูครับ ก็หลายท่านก็ทราบว่าตอนนี้คุณพ่อผมก็ได้กลับไปอยู่กับพระเจ้า
ค่ะ
ผมจะบอกว่าคริสต์มาสเป็น เป็นเดือนที่แบบคือมันสุดพิเศษสำหรับคนหลายๆคนโดยเฉพาะคริสเตียนอยู่แล้วแต่มากกว่านั้นคือเราได้รู้ว่าพระเยซูมาบังเกิดบนโลกนี้เพื่อ ให้มนุษย์ทุกคนได้พ้นจากสภาพความบาป
อืม
และเมื่อจากโลกนี้ไปก็ได้อยู่กับอยู่กับพระเจ้า
อืม
แล้วแล้วพ่อผมไปเดือนนี้ผมขอบคุณพระเจ้ามากที่แกได้พักกับพระเจ้าแล้ว
ค่ะ
เป็นปีที่ผมสูญเสียคุณพ่อ แล้วก็ เป็นปีที่ผมรู้สึกว่ายากมากๆกับการที่จะจะเตรียมเตรียมหัวใจของเรากับการสูญเสียคนบางคน แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่อีกปีหนึ่งพระเจ้าก็ให้เราได้เตรียมชีวิตกับการเป็นเป็นคุณพ่อนะครับและปีนี้ไม่ใช่แค่เตรียมชีวิตครับเป็นคุณพ่อจริงๆแล้วก็สำหรับผมผมคิดว่าแต่ละปีพระเจ้าก็ให้เราได้มีประสบการณ์ ในวันคริสต์มาสที่แตกต่างกันไปนะครับผมขอบคุณสำหรับของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับผมก็คือน้องยาดาแต่มากกว่านั้น ไม่มีทางจะมีน้องยาดาได้ถ้าไม่มีภรรยาหลายท่านอาจจะเคยมีโอกาสฟังคำพยานของเต้ว่าก่อนที่ผมจะมารู้จักพระเจ้าผมเองก็ เคยมีชีวิตครอบครัว ผ่านการแต่งงาน แต่การดำเนินชีวิตแบบที่ไม่มี ความรักนะครับแล้วก็ การทรงนำของพระเจ้า ภายในครอบครัวผมเองก็ไม่สามารถที่จะเป็นเป็น เป็นสามีที่ดีได้ แล้วก็ผมคิดว่าคนหลายๆคนก็อาจจะมีประสบการณ์เหมือนผมคือผ่านการแต่งงานมาก่อนเรารู้สึกว่าเราคงไม่สามารถจะเริ่มต้นใหม่ได้ละ การหย่าร้างมันทำลายความสัมพันธ์ส่วนตัวของตัวเองทำลายความมั่นใจทำลายอะไรหลายๆอย่างแต่ว่า ต้องขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ให้โอกาสกับลูกของพระองค์เสมอ โดยเริ่มต้นจากการกลับใจมาหาพระองค์ ผมเองก็ใช้เวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากเลยครับจนได้มาเจอกับภรรยาที่น่ารักนะครับ มีภรรยาที่น่ารักก็เลยได้มีน้องยาดาที่น่ารักนะครับก็เป็นเจ็ดปีที่เดินกับพระเจ้าแล้วรู้สึกว่าช่วงเวลาของการเดินกับพระเจ้า ไม่ได้ง่ายเสมอ ไม่ได้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ว่า บั้นปลายหรือว่าผลลัพธ์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ในชีวิตของเราก็เป็นความชื่นชมยินดี ยาดาเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่นะครับที่มาถึงครอบครัวของเรา การสูญเสียคนคนหนึ่งในครอบครัวไปคือการสูญเสียคุณพ่อ แต่พระเจ้าก็มีพระเมตตาของพระองค์ที่พระองค์ได้เติมคนอีกสมาชิกอีกคนหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นสมาชิกที่พระเจ้าให้เราได้รู้จัก หัวใจของพระเจ้าหัวใจของพระเยซู หัวใจของพระบิดามากขึ้น การเป็นคุณพ่อที่จะต้องปกป้องลูกนะครับ เรามักจะพูดถึงวันคริสต์มาสในการประสูติของพระเยซูคริสต์แต่เรามักจะลืมว่าการประสูติของพระเยซูคริสต์นั้นมีเงื่อนไขหนึ่งคือการที่ พระบุตรของพระเจ้าที่มาบังเกิดบนโลก ในสภาพร่างกายที่มีความเจ็บปวดได้ทุกข์ทรมานได้นั้น บั้นปลายของพระองค์คือการถูกตรึงบนกางเขน คำถามนี้ผมถามตัวเองเสมอว่า ในฐานะคุณพ่อหากยาดา จะต้องทำอะไรแบบนี้จะต้องเสียสละอะไรแบบนี้ และผมเองจะต้องเป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องให้ความร่วมมือการเสียสละนั้น ผมคิดว่าผมไม่สามารถที่จะให้ลูกของผมเจ็บ หรือทุกข์ทรมานเพื่อคนบาปได้แต่ความรักของพระเจ้ามากล้นครับ พระองค์ ยอมให้พระเยซูคริสต์มาบังเกิดในช่วงที่เราระลึกถึงการประสูติของพระเยซูคริสต์นะครับแน่นอนครับก็ ผมคิดว่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับขนาดลูกร้องแป๊บเดียวเรายังเรายังกังวลเลยถูกไหมฮะแล้วนึกถึงนึกถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ต้องทนทุกข์บนกางเขนนะครับ แน่นอนครับคริสต์มาสไม่ใช่แค่วันแห่งการเฉลิมฉลองแต่คริสต์มาสเป็นจุดเริ่มต้นของ journey ของพระเยซูที่จะต้องไปถึงกางเขนเพื่อคนบาปอย่างผมและก็อย่างแจ็คกี้อย่างยาดาด้วยแล้วก็อย่างทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับก็ผมเชื่อว่า เราจะรู้จักคริสต์มาสมากขึ้น ผ่านความหมายที่แท้จริงคือความหมายที่มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางครับของที่รักเป็นไงบ้างคริสต์มาสความหมายของที่รัก
อืมจริงๆก็เป็นคนชอบคริสต์มาสมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะค่ะก็ด้วยความที่เราเรียนโรงเรียน อ่าคริสต์มาตั้งแต่เด็กๆก็จะมีความรู้สึกแบบชอบช่วงคริสต์มาสอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้เคยเข้าใจความหมายมาจริงๆ จนผ่านมา ยี่สิบกว่าปี <laughs> ที่มาเป็นลูกพระเจ้าถึงได้เข้าใจความหมายของวันคริสต์มาสจริงๆว่า จริงๆเราไม่ได้ต้องการของขวัญ อะไรอย่างอื่นเลยค่ะ เพราะการที่แค่พระเจ้าลงมา ตายเพื่อเราไถ่บาปเพื่อคนบาปแบบเราเนี่ยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเราแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีชีวิตหลังความตายที่ไม่มีความทุกข์อีกต่อไปนะคะ ไม่ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดอะไรอีกแล้วนะคะ ก็ถือว่าเนี่ยคือ best gift สำหรับคนแบบพวกเรา
แจ็คกี้มารู้จักพระเจ้าได้ยังไง
มารู้จักพระเจ้านะคะ ก็ย้อนกลับไปน่าจะสักประมาณสามปีสามปีก่อน ประมาณเกือบสี่เนาะสามสี่ปีนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตนะคะ เป็น เป็นช่วงที่แบบว่าช่วงนั้นเหมือนยังมีโควิดอยู่นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เราไม่ได้ทำงานเลย เพราะว่าแจ็คกี้ทำงานสายการบิน แล้วก็ ทำให้พอเวลามันมีโควิด ธุรกิจด้านการบินมันก็หยุดชะงักหมดเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำงานก็ก็รู้สึกดิ่งดาวอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งอยู่คนเดียว ช่วงนั้นล็อกดาวน์ที่บ้านก็มาหาด้วยไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะคุณยายก็คือ เขาก็อยู่คนเดียวที่ต่างจังหวัด แล้วก็ประกอบกับ ไปเจอเรื่องราว ชีวิต เรื่องราวความรักที่ ที่มันทำให้ เรารู้สึก broken heart ที่สุดในชีวิตแล้วนะคะอ๋อจนมีคนแบบว่าได้ประกาศเรื่องราวพระเจ้ากับเรา ก็รู้สึกว่า มันเหมือนมีความหวังเล็กๆ เหมือนมีใครมาจุดเทียนที่มันกำลังจะดับลง ที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความหวังในการจะใช้ชีวิตอีกแล้ว ไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้แล้ว เราก็รู้สึกว่า อ่ะลองดูหลังจากที่ได้ฟังสิ่งที่ เหมือนเป็นผู้นำโบสถ์ในตอนนั้นที่เราเข้าใจเขาก็เทศนาเรื่องวันคริสต์มาสเนี่ยแหละค่ะ ความรักในวันคริสต์มาสแล้วก็มีประโยคที่มัน เป็นประโยคที่เบสิกมาก แต่ว่ามัน มันทัชใจเราก็คือ พระเจ้าบอกว่า ในพระองค์ทุกสิ่งเป็นไปได้ ในพระองค์มีความหวังเสมอ เป็นประโยคที่ normal มากๆ แต่ว่ามันทัชใจเรามาก แล้วก็ตอนนั้นเป็นคนไม่มีความหวังแล้วเนาะพอได้ฟังนี้ก็รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบทำให้เราเปิดใจกับพระเจ้าค่ะ
ก็ผมผมเชื่อว่าคริสต์มาสเป็น เป็นโอกาสที่ดีของคนทุกคนโดยเฉพาะ คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าและโดยเฉพาะคนที่อาจจะเผชิญวิกฤตแบบเดียวกับแจ็คกี้คือสิ้นหวังหมดหวังหรือคนที่เคยผิดพลาดล้มเหลวแบบผมเราก็รู้สึกว่าเราเราไม่รู้จะเริ่มต้นวันไหนดีเราไม่รู้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงดีก็คริสต์มาสไม่ใช่เป็นแค่เทศกาลที่เราสนุกสนานไม่ใช่แค่เทศกาลที่เราเปิดของขวัญแต่เป็นเทศกาลแห่งความหวังแล้วก็เป็นเทศกาลแห่งจุดเริ่มต้น ผมคิดว่าไม่มีสิ่งใดที่จะดีไปกว่าหลักฐานที่อยู่ต่อหน้าเรานะครับคือน้องยาดาที่เป็นของขวัญของพระเจ้าเป็นของขวัญที่มาจากความหวัง หากวันนั้นผมตัดสินใจที่จะไม่มีชีวิตต่อ หรือแจ็คกี้เองตัดสินใจที่อยากจะยุติการมีลมหายใจต่อ เพราะเราหมดหวังเพราะเราสิ้นหวัง สิ่งที่มีค่าที่สุดสิ่งที่น่ารักที่สุด สิ่งที่เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นหลักฐานจับต้องได้ไม่ใช่แค่คำพูด ก็จะไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้น ก็ขอให้ Christmas ที่ทุกคนจะได้รู้จักพระเจ้า อย่าให้ความสิ้นหวังในอดีตอย่าให้ความหมดหวังในอดีต ทำให้เราไปถึง ความไพบูลย์ในอนาคตไม่ได้นะครับก็ขอให้คริสต์มาสนี้เป็นคริสต์มาสแห่งความหวังแล้วก็เป็นคริสต์มาสแห่งการเริ่มต้นใหม่และเชื่อว่า เมื่อท่านตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ ท่านจะมี หลักฐานยืนยัน ในปีหน้าในปีต่อๆมาและเมื่อท่านมองย้อนกลับมา ก็จะไม่ต่างกับเราสองคนที่มองเห็นชีวิตของยาดาว่านี่แหละคือหลักฐานที่พระเจ้ายืนยันว่าพระองค์รักเราและพระองค์ตายบนกางเขนเพื่อตายไถ่บาปให้กับเราและพระองค์อยากให้เรามีชีวิตที่ดีมีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอคริสต์มาสนี้เป็นคริสต์มาสแห่งความหวังครับและนี่นะครับเป็นเรื่องราวของวันคริสต์มาสของครอบครัวของเต้นะครับ และคริสต์มาสของท่านเป็นยังไงบ้างอย่าลืมนะครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับคุยกับเราหรือถ้าหากท่านอยากรู้จักพระเจ้าผ่านวันคริสต์มาสมากขึ้นทักมาได้เลยครับขอพระเจ้าอวยพรครับ <laughs>